นี้ครับเริ่มต้นนับถอยหลังแล้วครับผม
การรถยนต์ทางเรียบสนามสุดท้ายแห่งปีนะครับ
มาที่ turn ห้าครับ
Thailand Super Series เดี๋ยววัดกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
เออร์แบมเบอร์อันดับสองครับ พิษณุอันดับสามแซนดี้อันดับสี่ครับตกไปหนึ่ง grid
ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกธันวาคมนี้นะครับ
ธันวาคม ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สำหรับสนามนี้แซนดี้มี teammate คนใหม่นะครับ
ที่น่าสนใจก็คือ Sandy Stuvik
จะเป็น
นักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์สังกัดทีม
มาได้เล็กน้อยครับและห่างแค่ศูนย์จุดเจ็ดวินาทีเท่านั้นเองโอ้โห
ตรงนี้ก็ใช้ในเรื่องของประสบการณ์ของเมื่อวานนี้ครับมาทำการแข่งขันในวันนี้ต่อไป
B-Quik Absolute Racing ตอนนี้อยู่อันดับสามของรายการนะครับ ในรายการซุปเปอร์คาร์จี
แซนดี้จี้แล้วครับจี้แล้วจี้พิษณุแล้วโค้งเก้าต่อสิบ
ทีสาม ทางแซนดี้เองก็อยากจะผลงานดีนะครับต้องการที่
ซึ่งในขณะนี้จะเห็นได้ว่า
ฟอร์มูล่าก็ปรับตัวเข้าจี
จะเป็นแชมป์สามสมัยติดต่อกัน
ทีได้
สนามสุดท้ายนี่แซนดี้จะคู่กับเพื่อนร่วมทีมคน
ง่ายเลยครับแซนดี้ก็มั่นใจว่า
แซนดี้พยายามที่จะจี้นะครับเพื่อที่จะไล่ทำให้เวลาของตัวเองนั้น
ใหม่ อีซานเพียริสเป็นนักแข่งดาวรุ่งจากศรีลังกานะครับ
ใกล้เคียงกับทางของทางพิษณุ
ก็เพื่อนร่วมทีมนี่เคย
สิริมงคลเกษมนะครับ
ขับอย่าง Formula ทรี Formula โฟร์
และกลุ่มนี้ชิงอันดับ สาม
มาแล้วด้วย
ครับที
อ้าว
ดี เอ็ม
ก็มั่นใจว่าผลงานน่าจะ
ขึ้นหรือเปล่า
แซนดี้สตูวิก
ดีนะ
แซนดี้
เข้าใน turn สามครับโอ้โหแล้วขึ้น
เข้าได้แล้วโอ้โห